โอ้ยตัวแรก
โดนแล้วครับ
ตัวแรกเว้ยร้องแล้วเว้ยร้องแล้วเว้ย
โอ้โอ้โอ้ โดนแล้วครับ
เฮ้ยถอนไหมอ่ะ
เอ้ยไม่รู้
กัดก่อนเช็ดทุกที อ่าโอเค ถอนไหมอ่ะ
ไม่รู้ครับไม่รู้โอ้ย
ดูก่อนนะ ว่ายังไงแต่มันช่อนเลยว่ะ ลักษณะการวิ่ง ขึ้นไหมวะ
มัวมัวจิกครับ
มั่วมั่ว
มัวมัวจิกครับ
มั่วงัดไงเยอะ
<laughs>
แม่มันเอากับเพื่อนเลย ปลานกโกงนะ ผมอ่ะ
เห็นวิ่งอยู่แป๊บเดียวอ่ะ
ไม่ ป๊อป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 ช่อนนะ
ไปอีกแล้วโอ้โอ้โอ้ โอ้
ป๊อปช่อน
โอ้ย
มันช่อนเลยป๊อปเอ้ย อ่ามันช่อนเลยเดี๋ยวผมขึ้นขึ้นขึ้นก่อนนะเดี๋ยวนะ เจอของของไอ้ มั่วเพื่อนก่อน
โอ้ย
มั่วที่เพื่อนเราเห็นว่า น่าจะได้ฮักช่อน ผมอยากเห็นยัง
ขึ้นมา
นี่ไงตัวแรกด้วย
มีสะบัดนะครับ
มีสะบัดครับ ป๊อปป๊อปป๊อปขึ้นเลยป๊อป
ลงไปอีกครับลงไปอีกครับ
ช่อนแน่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ช่อน
โอ้
แม้นก็แท็กลิง
ไออินทรีมรกตครับ <laughs>
ที่มรกต
ตัวอะไรครับน้า
เป็นดีนะโอ้ ตื้อตื้อไหม
อืม
ตื้อก่อน พ่อขึ้นก่อนนะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ไม่ใช่อะ
ไม่ใช่
โฉม ขาวนะโฉม
โฉม
โฉม
ยกเออชมงามมาแล้วโอ้โห
โฉมมาแล้วครับ
โฉม
โอ้
โอ้ยมั่วครับมั่ว
โอ้
มั่วเพื่อนไม่ได้จิกเลย
ตัวแรกครับ
ตัวแรกเลย
ไม่ใช่ช่อนลงต่อเลยพ่อ
นี่ครับ
ฝีมือจริง
นี่
ตัวแรก ลุยกันต่อครับ
มั่วจริง ลุงลุงดู เห็นไหม
อืม
เดี๋ยวมาเร็วนะพ่อต้องสับพ่อต้องสับเร็วๆพ่อ ไม่ได้หรอก
โอ้โหนู่นนู่นเต็มเม็ดนู่น บังโอ้โหนู่นนู่น
รัวๆสับรัวๆสับรัว
เหมือนน้ำนี่ นั่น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  หล่อ
ๆรัวๆรัวๆสับรัวๆเลย
โอ้โห โอ้โห ขึ้นเพียบเลยครับ
สับรัวๆไม่ได้สับรัวๆ มันไม่มีคำสำรองเลย
ไม่กิน กล้าเร็ว
พ่อไปข้างล่าง ยังเต็มอยู่เลย
เต็มเลยนี่ ไม่กัดด้วย
ของผมมันหลุดนี่ผมใส่ตาเดียว เปรี้ยวทางทางออก
มีอยู่มีอยู่ ยังมีอยู่นะ
ไม่กัดครับ โดนเลยครับ
ไปโน่นแล้ว ยังมีเชือกยังมีอยู่ก็ซับสับไปเรื่อยๆ
โอ้ยตาย เดือดเลยครับตอนนี้ สามแล้วกันได้โอ้โห กระโดดแล้วครับ หลุดนะครับอมงครับ
เฮ้ยมองวะ
บังบังทักตีทัก มงมงมง
เห็นไหม
นานรุดไม่นานรุด
เปิดมาแล้ว
เอ็ง ตามดีจริงๆไม่กัด
ตายตายลอย
โอ้ยังอยู่
ยังอยู่
<laughs>
เอาเสียว
ต้องปักผมต้องปักไม่ได้เออมันแค่นั้นนะมันลง
โอ้ย
เออนั่นแหละ มันจะไม่กระโดด คือกระโดดมันกระโดดลงม้วนสูงอะ เอาเอาปลาเนาะ
เยอะมันกัด
เอาปลาปลา
อืมอืม เปิดนรก เออ แกะเองโอ้พ่อจุ๊บเลยอ่ะ
ด่วนเลยครับตอนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดือดแล้วครับ
หงายขาดนะลงหงายขาดลงหงายขาด
โดนอีกแล้วครับ
ยับแล้ว ไอ้มือสั่นแล้ว
โอ้
เนื้อเต็มเลยหงายขาดหงายขาด
ขากล้องกันเลยครับ
เสร็จแล้วก็รีบลงเลยพ่อ ใส่มือสั่นมาแล้วดิ
โอ้ มงอีกแล้วครับ หลุดไม่ไหน
ไปไปไปได้หรอก
เรียบร้อยครับ ด่วนๆกันเลยครับตอนนี้
เล่นใส่มือสั่นเลย
ไปต่อครับ
มีเชื้ออยู่นะ เดี๋ยวเข้ามาอีกรอบ เชื้ออยู่กอง ตามมาเป็นหลุมแล้วเมื่อกี้
โอ้โหอย่างเดือด
ยี่สิบไม้อะลงยี่สิบไม้อะ เชื้อเชื้อวิ่งแน่นเลยนะเห็นไหมยัง นั่นนะเชื้อติดขึ้นมา เดี๋ยวเราไปยัง
ข้าวไม่ได้แดก
ที่โรงแรมที่โรงแรม
แต่เราก็จะกินข้าวอยู่
เลยก้อนมาแล้วครับ
น่าจะหลุดมาแล้วนะ
หลุดแล้ว
เหลือเหลือ
ไม่มีแล้ว
ต้องรีบไป ไปอื่นฉลาว
ย้ายหมายก่อนครับตอนนี้
กำลัง
โดนแล้วท่านแม่โดนไปตัวนึง
อะไรอ่ะ
อาดอ
ปลาดอครับ ปลาดอจริงๆด้วย นี่เสร็จ
ตรงกลางดิ
ข้อมือรอ
ข้อมือรอเลย
โดนอยู่ตรงนี้แหละ
เดือดกันทั้งลำเลยครับตอนนี้
โดนของเรามั่ง
มุ่งบังมุ่ง
มองมองมอง
โตมาแต่พุ่งเลย ทำเป็นฝูงเลยครับไม่กัด
มะพร้าวอ่อนด้วยเว้ย แฮปปี้อาวครับตอนนี้ รอมานานสามทางก็เลี้ยว
โอ้
จะยับแล้ว รัวเลยครับ
โอ้ย ได้ถ่ายหรือเปล่าวะ เฮ้ย
อะไรอะไร อยู่เนี่ย
โอ้ยอย่าเปลี่ยนนาทีแล้วนะ
ต้องไปฝึกเด็กปั๊มใหม่ตัวที่ห้าครับ
เป็นเฮียอะไรมัน แต่โดนอีกแล้วครับ
ของเราไม่โดนวะ
โอ้เสียงหยาบครับ
เตียงกับเตียง
ดูของผมกันต่อ
ครับเดียวเลยโยนเลยเสีย
หมอนข้างไหมครับ
เนี่ยติดข้างครับเนี่ยติดข้าง
<laughs>
เนี่ยมันข้าง น่าจะติดข้าง
ติดข้างมาแน่ๆ โอ้
โชบไหม เสียดเสียดใจเสียดใจ
เหียดใหญ่ครับ โอ้เหียดใหญ่ครับ
โอ้ย
ติดข้างด้วยฮะ <laughs> รุดมาเลย โอ้โอ้
เว้ยกระโดดกระโดด
สองไม้ซ้อนแล้วครับ
เฮ้ย พ่อเต็มเลยพ่อเชื่อเต็มเลย
เอาของใคร
อย่านะอย่าโดดนะ
มองมองมอง
โน่นอยู่โน่น
ดู
นั่นโอ้ย อย่าโดดนะ โดดก็โดดไปครับโดดโดดโดดไป มาโดดเลย
อย่าโดดเลยครับอย่าโดด กลางหลังนั้นเลยครับ
<laughs>
นี่มึงอย่าเคี่ยวเด็ดขาดของกูอะ กลางหลังไหมตาท้ายไหมตาท้ายตาหน้าด้วย
อือหือ
ตายด้วยตาไทย เหมือนดิ
เออมา ไม่ใช่มอง ไอ้แปดจุด เต็มพุงครับ อืม
ไม่ไม่รอด
สวัสดีครับคุณผู้ชม เมื่อเช้าไม่ทันได้เปิดช่องนะครับกล้องมีปัญหาหน่อย ก็เลยต้องฟอร์แมต ถือโอกาส ตอนสรุปผลงานแล้วกัน นี่ครับ ปลารวมวันนี้ สละครับ สละประมงตอนนี้ยังไม่ได้นับนะครับ เล่นจะมืดค่ำเลย
หนีลม
นี่ครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ